ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lavilus และตอนนี้ทุกคนกำลังรับชมเกม CookieRun Tower of Adventure กันอีกเช่นเคย ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำการสรุปอัปเดตล่าสุดประจำวันที่ 16 ตุลาคมนะครับผมว่าอัปเดตที่ผ่านมาหลังจากปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ยได้มีการอัปเดตในส่วนของตู้กาชาอะไรมาใหม่ มีกิจกรรมอะไรเข้ามาบ้างนะครับรวมถึงมีการประกาศอัปเดตในส่วนของเซตใหม่ในอนาคตเข้ามาด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูทีละเรื่องแล้วก็พาไปดูทีละหัวข้อกันเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย ผมขอแนะนำ The Hunt Shop บริการรับเติมเกมมือถือราคาถูกกว่าเติมเอง หากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเติมเกม CookieRun Tower of Adventure หรือว่าจะเป็นเกมอื่นๆ ก็สามารถทักเข้าไปได้เลยที่ Line @thehuntshop หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาสู่ตู้กาชาก่อนเลยนะครับผมตัวเกมได้มีการอัปเดตตู้ Pick Up หรือว่าตู้ rate up คุกกี้รสเลมอนเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ โดยเจ้าคุกกี้รสเลมอนเนี่ยก็เป็นสาย Supporter Assist นะครับผมธาตุแสงนั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเล่นเป็นตัว Supporter ให้เจ้าตัวผิวเลมอนนะผมแยกชื่อกันด้วยนะ อันนี้คือคุกกี้รสเลมอนส่วนตู้นี้นะผมอีกตัวละครหนึ่งที่เป็นสาย damage ก็คือคุกกี้รสผิวเลมอนนั่นเองนะฮะสำหรับใครก็ตามที่อยากจะเปิดกาชานะผมอยากได้ตัว supporter ธาตุแสงดีๆ สักตัวหนึ่งนะครับผมตอนนี้ตัวคุกกี้รสเลมอนได้ทำการอัปเดตเข้ามาให้เพื่อนๆได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับเจ้าตัว Artifact เวลาว่างยามบ่ายนั่นเองนะครับสำหรับใครก็ตามที่เซียนตัว supporter แจ๋วๆนะผมเมื่อไหร่ตัวผิวเลมอนตัว main ของผมจะเก่งสักทีอยากจะได้ตัว support ธาตุแสงเหมือนบีบีที่ support โคราบีในธาตุมืดนะครับผมตอนนี้คุกกี้รสเลมอนอัปเดตเข้ามาแล้ว อย่าลืมมาเปิดกันด้วยนะครับแล้วก็อีกตู้กาชาหนึ่งที่ถูกอัปเดตเข้ามานะครับผมก็เป็นตู้กาชาเลือกสุ่ม skin แม่มดแห่งท้องฟ้า ราตรีสีชมพู แล้วก็แมวจรยามรุ่งอรุณนะครับผมเป็น skin ของคุกกี้รสครีมโซดาแล้วก็คุกกี้รสโคลาบีนั่นเอง และแน่นอนครับว่า 2 skin นี้ถูกอัปเดตเข้ามาในกิจกรรมช่วงก่อนฮาโลวีนนะครับผม2 skin นี้ก็จะเป็น skin limited นั่นเองสำหรับใครก็ตามที่อยากจะได้ skin เจ้าน้องโคราบีตัวนี้นะครับเป็นหูแมวอย่างนี้เลย หรือว่า skin น้องครีมโซดานะครับก็อย่าลืมมาจัดกันได้นะครับผมเขียนไว้แล้วว่าเป็น skin limited นะครับผมและมีระยะเวลาในการเปิดกาชาประมาณ 1 เดือนด้วยกันสำหรับใครก็ตามที่อยากจะได้ skin ไหนก็อย่าลืมมาเปิดกาชาหาน้องกันได้นะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ได้ทำการเก็บเศษเกลือไว้แลกน้องโคราบีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เปิดกาชาอีกนิดเดียวเนี่ยก็จะสามารถแลกได้แล้วนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมก็คงแลกโคราบีมาลองเล่นกันเนาะว่าตัวน้องเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในส่วนของ skin โคราบีนะครับในส่วนของหัวข้อโหมดเล่นนะครับผมได้มีการอัปเดตโหมดเนื้อเรื่องยากเข้ามาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ ยาก chapter ที่ 7 นั่นเองนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากจะเล่นในส่วนของเนื้อเรื่องยากใหม่เพื่อที่จะเอาของแจกต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่สุ่ม artifact จากศูนย์แลกเปลี่ยนเยลลี่หมีหรือว่าที่สุ่ม artifact จากการผ่านด่านต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาเล่นในส่วนของ chapter 7 โหมดยากกันได้แล้วนะครับผมเปิดให้เล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่รอกันมาอย่างเนิ่นนานนะพลังแนะนำในด่านเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะผมผ่านอาจจะไม่ได้ยากเท่าไหร่ก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยเดี๋ยวตัวผมเองเนี่ยก็ต้องไปนั่งเล่นเหมือนกันนะครับบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอุปสรรคแบบไหนบ้างนั่นเองนะครับในส่วนของโหมด raid นะครับผมได้มีการ re-raid เป็นที่เรียบร้อยแล้วและบอสในรอบนี้ก็เป็นการกลับมาของเจ้าน้องดอกไม้ฟอรัสนะครับผมโดยธาตุที่แนะนำในรอบนี้เป็นธาตุแสงและลมกลับมาพร้อมกับกิจกรรมลูกโอ๊กหรือว่าศูนย์แลกเปลี่ยนลูกโอ๊กนั่นเองนะครับผมโดยกิจกรรมศูนย์แลกเปลี่ยนลูกโอ๊กในตอนนี้นะครับผมได้มีการอัปเดตในส่วนของการแลกลูกโอ๊ก300 อัน เพื่อรับรางวัลสะสมเป็นธีมคืนฮาโลวีนสยองขวัญนั่นเองนะครับผมจะเป็น skin ล็อบบี้คืนฮาโลวีนสยองขวัญถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่สามารถลง raid นะครับผมและเก็บลูกโอ๊กครบ 300 หรือว่าใช้ลูกโอ๊กครบ 300 เมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะได้ธีมคืนฮาโลวีนสยองขวัญไปเปลี่ยนในหน้าจอตรงนี้กันได้เลยนะผมเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยล็อบบี้เนี่ยครับแล้วก็สามารถกดเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยสำหรับใครก็ตามที่มีธีมแล้วเนาะนี่ก็ประมาณนี้ครับสามารถ preview ธีมได้ด้วยเป็นไงค่อนข้างที่จะแปลกใหม่แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับธีมฮาโลวีนในรอบนี้ก็อย่าลืมไปลง raid นะครับผมใครที่ดองตั๋ว raid ไว้นะครับผมกดได้เลยนะครับผมกลิ่นลูกโอ๊คค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเพราะว่ามีอุปกรณ์ super epic แบบสุ่มอยู่ข้างล่างให้แลกด้วย แล้วก็จะเป็นพวกแปนอาวุธเป็นเพชรต่างๆ อย่างที่เราเคยแลกกันไปก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองนะครับผมก็สำหรับ raid ทั่วไปก็คงประมาณนี้นะครับผมศึก rank ก็เหมือนเดิมนะครับ48,000ใครที่อยากจะปั่น top 100 top พันนะครับผมก็อย่าลืมมาลงศึก rank กันด้วยนะครับในที่สุดก็กลับมาอีกครั้งสำหรับ raid Champion season 3นั่นเองนะครับผมโดยในรอบนี้นะครับได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในส่วนของของรางวัล และก็ปรับปรุงในส่วนของ raid Champion รูปแบบใหม่ขึ้นมาอย่างมากมายเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของของรางวัลกันก่อนนะครับว่าของรางวัล raid Champion ในรอบนี้เนี่ยได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในส่วนของ reward ประจำซีซั่นเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเวลาเราปั่นแต้มถึงระดับหนึ่งเนี่ยเราจะได้ของรางวัลเป็นอะไรบ้างบอกเลยว่าเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม กดเข้ามาดูที่ rank นะครับผมนะตอนนี้เนี่ย rank รางวัลอันดับได้ถูกเปลี่ยนแปลงของรางวัลไปที่เรียบร้อยแล้วจากปกติเนี่ยของรางวัลจะเป็นในส่วนของทั่งทองนะครับผมตั้งแต่ Challenger Grandmaster จนถึง Master 3เนี่ยตรงนี้จะเป็นทั่งทองนะครับผมแต่ว่าของรางวัลอันดับหรือสถิติทั้งหมดโดยรวมเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงจากทั่งทองนะครับผมเป็นกาชารวมอุปกรณ์ Epic ถึง unique ก็คือจากทั่งทองเปลี่ยนมาเป็นให้เราได้สุ่ม epic ถึง unique นะครับผมตามจำนวนที่กำหนดตาม rank แบบนี้เลยในส่วนของพิมพ์เขียวอาวุธหรือว่าแปลนอาวุธก็ยังมีการแจกปกติเหมือนเดิมเลยนะครับที่เปลี่ยนไปก็คือจะเป็นในส่วนของของรางวัลใหญ่ไม่มีทั่งทองในส่วนของสถิติสูงสุดอีกแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ว่าทั่งทองได้ถูกเปลี่ยนมาอยู่ในรางวัลสถิติแทนนะครับผมสำหรับใครก็ตามที่ อยากที่จะได้ทั่งทองมากๆใน raid Champion ที่ผ่านมาไปไม่เคยถึง Diamond เลยไปไม่เคยถึง Master เลยไม่มีโอกาสได้สัมผัสของทองหรือว่าทั่งทองเหมือนอย่างคนอื่นเขานะครับตอนนี้ทางทีมงานได้อัปเดต ในส่วนของการสร้างสถิติสูงสุด 75 ล้านนะครับผมเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยเล่น raid Champion ได้ถึง 75 ล้าน ครั้งเดียวนะครับผมเพื่อนๆก็จะสามารถได้รับทั่งทองไปเลยนะครับผม 1 อันตามนี้เลยนะครับผมไม่ต้องไปแข่งขันไต่ rank ให้มันเหนื่อยอีกต่อไปแล้วนะครับผม 75M รับทั่งทองและของรางวัลต่างๆ ข้างล่างตามนี้เลยนะครับผมเนี่ยได้มีการซอยย่อยในส่วนของคะแนนนะ61 63 67 69 ให้รางวัลมันดูละเอียดมากขึ้นนะครับของรางวัลก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับผมทั้งในส่วนของเซตใหม่นะครับผมเป็นเซตของเครื่องแบบองค์กรพิทักษ์เวลานะครับผมแล้วก็ในส่วนของพวกหีบเลือกใบศักยภาพต่างๆ สุ่มอุปกรณ์ epic แล้วก็สุ่มอุปกรณ์แดงแบบสุ่ม หรือไม่ก็จะเป็นในส่วนของสุ่มอุปกรณ์ epic ถึง unique หรือว่าสุ่มอุปกรณ์ super epic ถึง unique เนี่ยก็มีในของรางวัลสถิติค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆนะครับผมทีมงานคิดมาดีมากๆสำหรับของรางวัลสายที่ไม่จำเป็นจะต้องแข่งขันกับใครก็สามารถที่จะได้รับทั่งทองเซตใหม่และกาชาอื่นๆ เพิ่มเติมไปได้ตามนี้เลยนั่นเองนะครับและความพิเศษของ raid Champion ซีซั่นนี้นะครับผมได้มีการอัปเดตในส่วนของ rank ธาตุทางซ้ายตรงนี้ กดเข้ามาดูเนี่ยเราจะพบกับ rank ธาตุต่างๆนะครับโดยของรางวัลในส่วนของ rank ธาตุเนี่ยจะไม่ได้มีการแจกของรางวัลเหมือน rank สถิติสูงสุดเป็น rank รวมนะครับผมแต่จะมีการแจกของรางวัลเป็นฉายานั่นเองนะครับผมสำหรับใครก็ตามที่ปั้นตัวละครธาตุดินน้ำลมไฟหรือธาตุที่ตัวเองอวยแล้วไม่มีโอกาสได้เล่นใน raid Champion นะครับผมตอนนี้ถึงโอกาสที่จะแสดงศักยภาพใน rank ธาตุของคุณแล้วนะครับบางคนเนี่ยเป็น main ทุเรียนนะครับผมอยากจะเล่นธาตุดินมากๆ แต่ว่าไม่มีใครหาตี้ raid Champion ธาตุดินเลยนะครับตอนนี้นะครับ rank ธาตุดิน raid Champion ก็มาลงกันได้จัดทีมธาตุดินทั้งหมด 6 คนแล้วมาลง rank ธาตุเพื่อสรุป rank แล้วก็เอาฉายาเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยคุณอาจจะเป็นแบบ top พันธาตุดินเนี่ยแผ่นดินสะเทือนเนี่ยฉายามันก็มีชื่อเรียกต่างกันด้วยนะครับเนี่ยแสงระยิบระยับเห็นไหมถ้าแสงความมืดมิดซึมลึก top พัน top 300 แล้วก็ top 30 ของแต่ละธาตุนั้นๆนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับว่าคุณถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่อยากจะหาตี้ธาตุ raid Champion ต่างๆ เพื่อที่เอาฉายาเท่ๆว่าเฮ้ยฉันเนี่ยแหละแบบธาตุดิน top 30นะเว้ยฉันเนี่ยแหละแบบธาตุไฟ top 30 top 300นะเว้ยหรือฉันเนี่ยเป็น main ธาตุแสงหรือว่าธาตุลมอย่างข้าวลายเนี่ยใครที่เป็น main ข้าวลายเคยปั้นข้าวลายมาก่อนก็จะได้เฉิดฉายใส่ฉายาธาตุลมเท่ๆไปลง raid Champion ธาตุลมเพื่อเอาฉายาอันดับอะไรทำนองนี้กันได้เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นการอัปเดตที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวจะได้มีการจัดทีม rank ธาตุเล่นกันใน stream ของผมอย่างแน่นอนเดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีนะครับในส่วนของ rank ธาตุเนาะในส่วนของศูนย์แลกเปลี่ยนนะครับได้มีการอัปเดตเซตนักล่าน่าสงสัยเข้ามาให้แลกอย่างละ 1 ชิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมีการปรับปรุงในส่วนของของรางวัลค่อนข้างเยอะนะครับมีการอัปเดตทั่งแดงมาให้แลก 1 ชิ้นนะครับผมอัปเดตพิมพ์เขียวอาวุธมาให้แลก 5 ชิ้น แล้วก็ อัปเดตตราปั๊มโซดาเป็นน่าจะเป็นตราปั๊ม limited นะอันนี้ก็อย่าลืมมาแลกกันด้วยนะครับผมแล้วก็ใบศักยภาพขั้นสูงนะครับปกติเนี่ยในส่วนของร้านค้า Raid Champ เนี่ยนอกจากเซตทั่วไปเนี่ยก็จะไม่ได้มีของรางวัลอย่างทั่งแดงหรือว่าแปลนอาวุธมาให้แลกนะครับแต่รอบนี้ก็ได้ทำการอัปเดตทั่งแดงกับแปลนอาวุธเข้ามาด้วยแล้วก็มีอีโมจิโซดาที่เป็นอีโมจิ limited นะครับก็อย่าลืมมาเล่น Raid Champ แล้วก็หาแต้มแลกตรงนี้กันด้วยนะของรางวัลค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผม โดยรวมเนี่ย Raid Champion รอบนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆ ในส่วนของทีม rank ต่างๆเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยทีมแสงที่มีการอัปเดตเลมอนเนี่ยจะเก่งขึ้นมากน้อยแค่ไหน แต่ใน top rank ตอนนี้ก็ยังมีการเล่นในส่วนของโคราบีกันอยู่ เพราะว่าโคราบีเนี่ยของมันค่อนข้างแน่นอยู่แล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะผมมาเล่นใน Raid Champion กันด้วยนะครับ 75M ได้ทั้งทองแล้วนะผมของได้ง่ายขึ้นมาก ปั้นตัวละครง่ายขึ้นมาก แล้วก็มีกิมมิคในส่วนของ rank ธาตุให้เก็บฉายาเท่ๆกันด้วยนะครับโหมด Raid Champion รอบนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับโยกมาดูในส่วนของศูนย์ผลิตอุปกรณ์นะครับผมได้มีการอัปเดต 2 เซตใหม่ในรอบที่แล้วเข้ามาให้ครับเป็นที่เรียบร้อยก็คือเซตนักล่าน่าสงสัย และเซตนี้ก็คือเครื่องแบบองค์กรพิทักษ์เวลานั่นเองนะครับใครก็ตามที่อยากจะ craft เซตใหม่อย่าลืมมาจัดกันได้นะครับผมดองตั๋วดองแปนดองอะไรกันไว้เนี่ยก็มา craft ไปอัพดาวหรือว่า craft ใช้กันได้เลยนะครับศูนย์ผลิต artifact ได้มีการอัปเดตการ์ด BB เข้ามาให้ craft แล้วนะครับก่อนหน้านี้มันจะสุดที่การ์ดโคราบีแต่แผ่นนี้เนี่ยอัปเดตการ์ด BB เข้ามาแล้วสำหรับใครที่เล่น BB การ์ดยังไม่ตันเหลือ 1 ดาวจะตันหรือว่าอยากได้การ์ด BB ไปอัพดาวเพิ่มก็อย่าลืมมา craft การ์ด BB กันด้วยนะครับส่วนการ์ดตัวละคร epic เก่าๆก็ยังมีให้ craft เหมือนเดิมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโคราบีหรือในส่วนของผิวเลมอนแล้วก็การ์ดตัวละครอื่นๆนะครับก็สามารถมา craft ได้สำหรับคนที่ตกหล่นไปนั่นเองนะครับในส่วนของหน้ากิจกรรมก็ได้มีการเพิ่มกิจกรรมเช็คชื่อคุกกี้รสเลมอนเหมือนกับกิจกรรมเช็คชื่อคุกกี้รสคาราเบนโยอันนี้ไม่มีอะไรมากคือแค่เข้าเกมมากดรับเช็คชื่อตรงนี้เพื่อรับเพชรไปเปิดกาชากันได้นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของโบนัสสุ่มคุกกี้รสเลมอนสำหรับใครก็ตามที่อยากจะปั้นเลมอนหรืออยากจะเก็บสะสมอีโมจิเจ้าน้องเลมอนนะครับก็อย่าลืมมาเปิดน้องเลมอนแล้วมารับของตรงนี้กันได้เลยนะครับช่วยทำให้เราปั้นตัวละครน้องเลมอนง่ายขึ้น Challenge Time Attack ก็ได้กลับมาให้เพื่อนๆได้วิ่งเล่นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครก็ตามที่เป็นสาย Time Attack นะครับอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับรอบนี้เป็น stage 3/10 ปกติ 10/4 ปกติ และก็6-13 แบบไร้ที่ตินั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ในประกาศในรอบนี้นะครับผมได้มีการประกาศล่วงหน้าก่อนเปิดตัวนะครับผมโดยทางคุณเอ็ดดี้ที่เป็น director จากเกม CookieRun เนี่ยได้มีการสรุปคร่าวๆนะครับในส่วนของอุปกรณ์เซตใหม่ที่ถูกอัปเดตเข้ามาในช่วงเวลาต่างๆนะครับโดยวันที่ 31 ตุลาคมเนี่ยจะมีการเปิดตัว 2 เซตใหม่ โดยอุปกรณ์ใหม่ 2 เซตทั้งหมดที่จะเปิดตัวต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์สำหรับเหล่าคุกกี้สาย skill และสายท่าไม้ตายที่มีความสำคัญ และเขาก็หวังว่าเราเนี่ยจะสามารถประยุกต์ 2 เซตนี้ไปใช้กับคุกกี้ต่างๆ ได้นั่นเองนะครับผมรายละเอียดเซตก็จะประมาณนี้เลยผมคงไม่ลงลึกนะอันนี้เอามาอ่านกันได้นะครับผมแล้วก็ในช่วงเดือนธันวาก็จะมีการเปิดอีก 2 เซตใหม่นะครับผมโดยอุปกรณ์ใหม่ 1 เซตเนี่ยจะเป็นการเปิดตัวอุปกรณ์ที่จะมาช่วยเสริมสร้างความเสียหาย critical และก็อีก 1 เซตจะเป็นอุปกรณ์ที่จะมาเสริมสร้างความเสียหายจากความสามารถของ passive นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจ ทั้งในส่วนของ 31 ตุลาคมที่จะเปิด 2 เซตใหม่สำหรับอุปกรณ์สาย skill และ ulti แล้วก็อีก 2 เซตนะครับผมที่จะมีในส่วนของเสริมสร้างความเสียหาย cri แล้วก็เสริมสร้างความเสียหายจากความสามารถของ passive นั่นเองนะครับจะเป็นเซตรูปแบบไหนเนี่ยในรายละเอียดคร่าวๆเนี่ยก็สามารถมาอ่านในอัปเดตประกาศตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับกิจกรรมประกาศล่วงหน้าอีก 1 กิจกรรมนะครับผมโดยที่ทางทีมงานเนี่ยจะขอแจ้งให้ทราบว่าวันที่ 31 ตุลาคมเวลา 8 โมงขึ้นไปเนี่ยจะมีการเพิ่มกิจกรรมห้องแปรธาตุลึกลับนะครับผมโดยกิจกรรมห้องแปรธาตุเนี่ยสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่เนี่ยผลิตเป็นอุปกรณ์อื่นได้นะผมโดยอุปกรณ์ unique หรืออุปกรณ์ระดับทองเนี่ยเราสามารถใช้อาวุธ unique 2 อันที่มีอยู่แล้วเนี่ยเลือกเป็น 1 อุปกรณ์ที่เราต้องการได้ นั่นหมายความว่าคนที่ดองอุปกรณ์ทองที่ไม่จำเป็นบางคนมีอุปกรณ์ตัว common ลง raid ตัว common drop อย่างเดียวเลยไม่ทำไมถึงไม่ drop อุปกรณ์ unique ในตัวระดับ epic เลยอยากได้ตัวละครระดับ epic บ้างเพื่อที่จะเติบโตในตัวละครของตัวเองหรือใน ID ของตัวเองตอนนี้ก็สามารถที่จะเลือกอุปกรณ์ unique ที่เราไม่ใช้ 2 ชิ้นแลกเป็นอุปกรณ์ unique ที่เราต้องการได้ 1 ชิ้นนั่นเองครับ2ทองแลก1ทองที่เราต้องการประมาณนี้นะครับจากประกาศที่เราได้อ่านคร่าวๆ แล้วก็เช่นเดียวกันกับอุปกรณ์แดงนะครับผมอุปกรณ์ระดับ super epic สามารถใช้อุปกรณ์2 super epic ที่มีอยู่แล้วเนี่ยในการเลือก1 super epic ที่เราต้องการได้ แล้วก็จะมีการจำกัดจำนวนสูงสุดที่สามารถเลือกผลิตได้ด้วยนะครับไม่สามารถเลือกแล้วมาผลิตได้ตลอดนะจะมีการจำกัดจำนวนว่าเราสามารถผลิตได้กี่ครั้งแล้วหลังจากนี้ก็จะผลิตไม่ได้อีกด้วยความที่ว่ามันเป็นในส่วนของกิจกรรม ไม่ได้เป็นส่วนของระบบใหม่ที่ถูกอัปเดตเข้ามานะแยกแยะก่อนนะเพื่อนๆกิจกรรมมันคือกิจกรรมเนาะเวลามันเข้ามามันมีสิทธิ์ที่จะหมดไป แล้วเขาก็ต้องจำกัดไว้การของเฟ้อนะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นระบบใหม่เนี่ยทางทีมงานก็จะแจ้งว่ามันเป็นระบบ ซึ่งอันนี้มันเป็นกิจกรรมนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า 31 ตุลาคมนี้นะครับผมเราจะสามารถแลกอาวุธทองเป็นอาวุธทองที่เราต้องการ หรือว่าแลกของแดงที่เราไม่ใช้เป็นของแดงที่เราต้องการได้ทั้งหมดอย่างละกี่ชิ้น ที่เหลือก็จะเป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง Tower Pass อันนี้เพื่อนๆน่าจะได้อ่านกันแล้วเนาะวงกตไร้สิ้นสุดเดี๋ยวได้มีการปรับปรุงในส่วนของรางวัล อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตก่อนหน้านี้นะครับผมปรับรางวัลแยกย่อยมากขึ้น Tower Pass ขยายเลเวลนะครับผมแล้วก็มีการแจกของรางวัลต่างๆ มากมายให้ดูน่าสนใจมากขึ้น ก็ถือว่าโอเคมากๆสำหรับสายเติมพาร์ทนะครับสามารถมาอ่านรายละเอียดได้ในนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอัปเดตล่าสุดประจำวันที่ 16 ตุลาบอกเลยว่า Raid Champion กลับมารอบนี้ค่อนข้างที่จะน่าเล่นแล้วก็คึกคักมากๆนะครับผมเนี่ยอยากรู้แล้วว่า meta Raid Champion จะเปลี่ยนไปไหมการมาของตัวละครรสเลมอนเนี่ยจะช่วยให้ตัวละครผิวเลมอนพาธาตุแสงขึ้นไปสู่ top ของ Raid Champion ชนะธาตุมืดได้หรือเปล่านั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามารอรุ้นกันเลยนะครับว่าทีมไหนเนี่ยจะเฉิดฉายบ้าง วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับสรุปอัปเดตล่าสุดที่อัปเดตเข้ามานะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ช่อง Lavilus ผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าหรือ live stream สด สวัสดีทุกคนครับ